ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ก็เป็นวันเดิมจะเป็นวันที่2อันนี้ก็จะเป็นพี่สายนะครับพี่สายเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของ อีซูซุ Leasing ครับคนนี้เคสอนุมัติง่ายผ่านไว แต่เหมือนแกไม่ค่อยอยากคุยเท่าไหร่นะไปทางอื่น <laughs> ก็คันที่พี่ต่ายเอาลงเมื่อเช้านะครับ ก็พี่ต่ายต้องเช็ดอีกรอบหนึ่ง ยังไม่ได้เช็ดเลย เนี่ยพี่ต่ายเตรียมอุปกรณ์มาแล้ว อันนี้จอดรถขวางกันหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวพี่ต่ายไปสแกนหน้าเข้างานก่อน คุณจรูนคุณทานข้าวหรือยัง อันนี้ก็จะเป็นรถที่มารอเช็คนะครับ ก็อย่างที่พี่ต่ายบอกว่าคือทำได้ตั้งแต่รถเล็กรถใหญ่ แล้วพี่สายที่นั่งอยู่เมื่อกี้นะครับ ก็เป็นของ อีซูซุ Leasing ก็จะเอารถคันสีแดงอ่ะเป็นของ Marketing ที่เขาไว้วิ่งเซ็นงาน ก็จะเอาเข้าที่นี่แหละ ให้พี่ต่ายสแกนหน้าแป๊บนึง
ตกลงค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ บันทึกสำเร็จค่ะ
ก็คันนี้เดี๋ยวพี่ต่ายจะเช็ดไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยววัน พรุ่งนี้ก็จะมีคันหนึ่งสีบอลเงิน เดี๋ยวพี่ต่ายต้องเอาไปล้าง แต่ว่าจ้างปั๊มเขาล้างนะครับ ก็มีคาแคร์ เขาคิดกับพี่ต่าย100 บาท น้องอ๋อกินข้าวยัง ยังไม่ได้ไปจ่ายอันเดิมเลย ก็ซื้ออะไรซ่อมรถจนน้องทักนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมุมกล้องกันก่อน เจ้าตัวนี้ อย่าบอกตั้งโทรศัพท์ตั้งถ่ายไปถ่ายมาโทรศัพท์หาย <laughs> นี่ ก็อันดับแรกก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะต้องปูยางก่อนนะครับ คือรถมีการดูดฝุ่นดูอะไรเรียบร้อยแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็นยางปูพื้น ถ้าต้องการกินข้าวหรือยัง ครับผมได้อะไรกินครับผม ฮะ สุดยอดแล้วครับผม อันนี้ก็เรียบร้อยละที่พี่ต่ายปูยางนะ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นยางปูติดรถ อันนี้ก็เรียบร้อยละ เราจะได้รู้ว่าเวลาก่อนที่จะส่งมอบรถแต่ละคันนะครับ พี่ต่ายต้องทำอะไรบ้างคือรับประกันได้ว่ารถลูกค้าทุกคันสะอาดแน่นอนแล้วก็กล้องตัวนี้คือชัดกว่าเมื่อเช้าเพราะว่าพี่ต่ายใช้เขาเรียกว่ายังไงอะไอตัว iPhone 7 Plus พี่ต่ายมาแล้ว แต่ก็ยังถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ล้าหลังอยู่ดีนะครับเดี๋ยวพี่ต่ายหาดูมุมกล้องก่อน จะได้เช็ด ตรงนี้ดีกว่า ก็สังเกตดูเวลาพี่ต่ายตั้งกล้องไว้ก็จะมีบรรยากาศนะครับมีน้องๆเข้ามารับรถในการเช็คระยะแล้วก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาอันนี้เป็นบรรยากาศของศูนย์ อันนี้เหมือนเดิมผ้าชามัวนะครับก็พี่ต่ายทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็สามารถเช็ดได้เลย เมื่อกี้ถ้าสังเกตดูนะครับจะเห็นพี่ต่ายดึงเขาเรียกว่าพลาสติกที่อยู่บนหลังคารถนะครับอันที่จริงไอ้ตัวนี้เขาจะแรปมาจากโรงงานส่วนที่เขาแรปมาก็จะมีตรงฝากระโปรงใช่ไหมครับแล้วก็เป็นบนหลังคา นั่นแหละ กันพวกขี้นกกันอะไรอย่างเงี้ยครับกันไม่ให้รถเป็นรอยก็เดี๋ยวพี่ต่ายต้องลอกออกลอกออกปุ๊บถ้าเขามีรอยคราบกาวพี่ต่ายก็ต้องใช้กาหน้าขัดอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดู มองเห็นอยู่คิดว่ามองไม่เห็น แล้วก็ตัวเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะเช็ดนิดนึงจะใช้ผ้าชามัวเช็ดแล้วก็เดี๋ยวจะใช้น้ำยาแว็กให้เขามีความเงานะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดู ก็อันนี้พี่ต่ายก็จะใช้เจ้าตัวนี้แว็กนะครับ พี่ต่ายเคยถ่ายให้ดูแล้วแหละ เดี๋ยวเรามาดูกัน เนี่ยก็จะแว็กอย่างเงี้ย ฉีด อย่างเงี้ยฉีดให้เงาอันนี้ข้อดีคือเขาจะป้องกันพวกรังสี UVB U ไม่ใช่ UVB UVA พวกแสงแดดไม่ให้พลาสติกเขาแตกกรอบง่าย ก็จะฉีดอย่างนี้ ส่วนยางก็จะเป็นอย่างนี้ครับเนี่ย ยางเวลาเราจะให้เขาเงาใช่ไหม เราก็ฉีดอย่างเงี้ย เนี่ยเขาก็จะเงาละ ก็ข้อดีก็คือทำให้แก้มยางไม่แตกนะครับ เวลาโดนแสงแดดโดนอะไรเงี้ย แต่กันหมาฉี่ไหมอันนี้ไม่กันนะครับ นี่ ข้างในเมื่อกี้พี่ต่ายปูยางเสร็จเรียบร้อยแล้ว คอนโซลเราก็จะฉีดไว้ เนี่ยเขาก็จะเงา ก็ถ้าไม่เสมอเราก็เอาฟองน้ำมาเช็ดอีกรอบหนึ่งแค่นั้น อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยละ ก็เป็นอันว่ารถของพี่ต่าย นะครับ พร้อมที่จะส่งมอบในวันพรุ่งนี้ แต่ถ้าเอาจริงๆแล้ววันพรุ่งนี้พี่ต่ายก็ต้องมา เขาเรียกว่ายังไง เช็ดอีกรอบหนึ่งทำความสะอาดอีกรอบหนึ่ง เช็ดใหม่เหมือนอย่างนี้แหละครับ เรียบร้อย สวยงาม อ่ะโอเค ก็เดี๋ยวยังไงพี่ต่ายจะไปเตรียมรถอีกหนึ่งคัน เป็นคันสีบรอนซ์เงิน เดี๋ยวพี่ต่ายถ่ายให้ดูวันพรุ่งนี้ โอเคครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาติดตาม แล้วก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คงจะเป็นวันพรุ่งนี้ โอเค เดี๋ยวพี่ต่ายไปก่อน สวัสดีครับ